ทีมงานแบไต๋ไฮเทคได้มีโอกาสเข้าร่วมงาน Thailand Developer Day ที่ Microsoft จัดขึ้นณโรงแรม Plaza Athenee เพื่อจะนำเสนอเทคโนโลยีของบริษัทให้กับนักพัฒนาชาวไทย ซึ่งไฮไลท์สำคัญเลยสำหรับงานนี้ คือการขึ้นพูด keynote เอ้ย PowerPoint ของ Satya Nadella หรือ Satya Nadella CEO เชื้อสายอินเดียของ Microsoft ที่มาเยือนไทยครั้งแรกหลังจากเข้ารับตำแหน่งเมื่อ 2 ปีก่อน งานจัดวันที่ 25 พฤษภาคม มีนักพัฒนาชาวไทยเข้าร่วมกว่า 1,000 คน โดยงานเริ่มต้นด้วยการบรรยายในหัวข้อ Machine Learning และ Data Science โดยดรเกรแฮม วิลเลียม ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ข้อมูลของ Microsoft ซึ่งเป้าหมายสำคัญของ Data Science ก็คือการเปลี่ยนข้อมูล ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหน ให้กลายเป็นการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ซึ่ง Microsoft ก็มีเครื่องมืออย่างภาษา R หรือ R Language เป็น Open Source ที่ช่วยในการประมวลผลข้อมูล ซึ่งคุณเกรแฮมก็ยกตัวอย่างการใช้ที่ศุลกากรออสเตรเลีย สามารถใช้ภาษา R สร้างระบบแนะนำการเสียภาษี และประหยัดเงินลงทุนไปได้มาก มาถึงไฮไลท์สำคัญของงานโดยคุณอรพงษ์เทียนเงิน กรรมการผู้จัดการคนใหม่ของ Microsoft ประเทศไทย ได้พูดเปิด และได้เชิญคุณ Satya Nadella CEO ของ Microsoft โลกขึ้นพูดบนเวที
สวัสดีครับ It's fantastic. It's fantastic to be here in Bangkok today and see all these amazingly young faces and excited faces. In fact, a little known fact about me is I spent 5 years in Bangkok. In fact, I used to come here for all my vacations. My father worked in Thailand, and so I used to come here, and I got my first, very first PC <laughs> in Bangkok when my dad bought it, I think in 1981. It was a Spectrum Z80. He bought it in Singapore and he gave it to me here, and ever since then, I've been smitten by computer science and computers. So it's fantastic to be back here
เรื่องแรกที่คุณสัตยา
and have a chance to talk about
พูดถึงและทำเอา ผู้ชมประหลาดใจ ที่สุด
the very origin of our company and our future.
ก็คือ ประสบการณ์การใช้ ชีวิตในเมืองไทยในวัยเด็กของแก
For us,
แกอยู่เมือง ไทยมา 5 ปีเต็ม
everything that we do
โตที่นี่ และเรียนรู้คอมพิวเตอร์ครั้งแรก
starts with our mission.
ในเมืองไทย
Our mission is to empower every person or organization on the planet
ก่อนที่จะเล่าภาพใหญ่ของ Microsoft ตอนนี้ นั่นคือ Mobile First Cloud First วิสัยทัศน์ที่สัตยาได้
to achieve more.
แสดงไว้เมื่อ
And when we talk about empowerment,
2 ปีก่อนทันทีที่ได้เข้ารับ ตำแหน่ง
there is no better person to start
และก็อัปเดตว่าตอนนี้ Microsoft ทำอะไรในภาพนี้บ้าง ทั้งการสร้างเครื่องมือต่างๆ ขึ้นมาสนับสนุนนักพัฒนาสำหรับ Cloud การพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูง Machine Learning หรือการทำให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้และฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบคำถามโดยอัตโนมัติกับกลุ่มผู้ใช้ได้ และยังมีการเปิด API ให้กับนักพัฒนาได้ใช้ Microsoft มองการสนทนาของผู้คนในการแชทต่างๆ ว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง เทคโนโลยีเกี่ยวกับภาษาธรรมชาติ การเข้าใจภาษามนุษย์ จึงได้รับการพัฒนาขึ้นมา เพื่อจะต่อยอดนำไปสร้างผู้ช่วยดิจิทัล และบอทตอบโต้กับมนุษย์ ซึ่งเทคโนโลยี Conversation เหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารของมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และ Windows 10 เองก็ยังเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ Universal Windows Platform ของ Microsoft ที่เป็นระบบปฏิบัติการเดียวที่เชื่อม PC Mobile และระบบใหม่ๆ อย่างอุปกรณ์ฝังตัวหรือ Embedded Device รวมไปถึงพระเอกคนใหม่ของ Microsoft นั่นคือ HoloLens HoloLens นี้ Microsoft ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี Augmented Reality อย่างมาก และมองภาพว่าอนาคตโลกจะกลายเป็น Mixed Reality ที่โลกเสมือนจะเข้ามาซ้อนทับกับความจริงผ่านแว่น HoloLens นี้ ซึ่งสัตยาทำให้คนทั้งงานเห็นภาพชัดเจนว่า Microsoft กำลังเตรียมทำอะไร ผ่านวิดีโอสาธิต HoloLens ทำให้เราได้ทราบว่า Microsoft ไม่ได้สร้างเพียงของเล่น ไม่ได้ทำเพียงแว่น VR เพื่อการเล่นเกมหรือดูหนังอย่างเสมือน แต่กำลังปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง Microsoft ในวิสัยทัศน์ของสัตยา จึงเป็นการใช้เทคโนโลยีระดับสูง เพื่อให้ชีวิตมนุษย์ง่ายขึ้น อยู่บนคลาวด์ดึงมาใช้ใน mobile หรือรูปแบบการใช้งานอื่น ๆ ที่ใกล้ชิดกับชีวิตมนุษย์มากขึ้น งาน Thailand Developer Day ยังคงจัดต่อเนื่องตลอดวันนี้ โดยทีมงาน Microsoft ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ Cross Platform IoT หรือ Internet of Things Operation Source ต่าง ๆ ซึ่งเราก็ได้เห็นความตั้งใจของนักพัฒนาไทยที่มาเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง น่าปลื้มใจแทน Microsoft จริง ๆ